ราคาทองของไทยเนี่ยปรับตัวลดลงโดยประมาณนะครับ 20%
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นภาวะหมีแบบเต็มตัวแล้วหรือว่าแค่จะเริ่มเท่านั้นคะ
สมบูรณ์ ก็ จะเริ่มหรือจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นหมีแล้วล่ะครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆน่าจะพอสมควร
มันจะซึมยาวไปอีกนาน
ตลาดยังวิเคราะห์ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงจนถึงสิ้นปีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดเริ่มเข้าสู่เสถียรภาพมากขึ้นที่เรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
2วันแรกเนี่ยวันแรกเราลงไปประมาณ80-85 เหรียญวันที่ส่งลงไปอีก130 เหรียญหมายถึง band ของราคานี้ลงไปลึกมากนะครับ วันนี้เราเห็นประมาณสัก 30-40 เหรียญถ้าวันนี้เนี่ย volatility ของตลาดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 40-50 เหรียญเนี่ยผมเรียกว่า more stable หมายถึงว่าเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะเริ่มสบายใจมากขึ้นว่า ตลาดคงจะไม่ panic ลงไปที่ 1,320 ก็ขออย่าให้เป็นเลย
ค่ะ
ผมเชื่อว่านักลงทุนทุกคนตอนนี้ ไม่ได้ลุ้นให้ทองลงเพื่อซื้อถูก ขอให้ทองอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถขึ้นค่อยๆ ขึ้นไปสู่ในจุดที่สามารถที่เรียกว่าไม่มา crash ลงมาถึง